สภาพนาข้าวในตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองพิจิตรที่ถูกไถแปรปรับพื้นที่หว่านเมล็ดข้าวปลูกข้าวนาปีเพื่อรอให้มีฝนตกลงมาถึงจะไถกลบแต่ว่าผ่านมาเกือบสิบวันในพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนตกลงมาค่ะหลายจังหวัดเกิดพายุลมแรงทำให้ชาวนาเริ่มกังวลว่าการเพาะปลูกจะล่าช้ากว่าทุกปี ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรนำเครื่องสูบส่งน้ำสี่เครื่องระดมสูบน้ำจากบึงบรเพชรเข้ากักเก็บยังสระน้ำของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์เพื่อเก็บน้ำดิบไว้ผลิตประปาหมู่บ้านและรักษาระบบนิเวศหลังสระเก็บน้ำดิบผลิตประปาเริ่มแห้งขอดเพราะว่าฝนทิ้งช่วงค่ะ
ได้ดึงน้ำมาเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะ เป็นมาตรการป้องกันนะครับในการที่ภัยแล้งที่จะเข้ามาถึงแล้วก็จะกินระยะเวลาอันยาวนานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นวันวันแรกนะครับที่ทาง ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ได้เริ่มดำเนินการสูบน้ำนะครับเข้ามาเก็บไว้ในบ่อแหล่งน้ำอาหารสัตว์ที่ทางจังหวัดนครสวรรค์ได้พัฒนาไว้
ไม่ต่างกับพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะชาวบ้านหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งแหล่งน้ำธรรมชาติลดลงอย่างรวดเร็วล่าสุดศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรนำเครื่องจักรกลขุดเจาะบ่อน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำทางการเกษตรที่บ้านนาหล่มตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองกำแพงเพชรจุดนี้เป็นหนึ่งในบ่อบาดาลยี่สิบบ่อที่จะขุดเจาะในพื้นที่ตำบลหนองปลิงค่ะ